สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแจ้งข่าวการขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเหตุสุดวิสัยนะคะ เนื่องจากสถานการณ์และการระบาดของโควิด-19 นะคะ ผู้ประกันตนสามารถติดต่อขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยโควิด-19 ได้ทาง www.sso.go.th นะคะ สิทธิที่ได้รับและข้อปฏิบัตินะคะ 1. รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยในอัตราร้อยละ 50 ของค่าจ้างรายวัน ระยะเวลาไม่เกิน 90 วัน 2. ลูกจ้างผู้ประกันตนไม่ต้องขึ้นทะเบียนว่างงานกับสำนักงานจัดหางาน ให้ยื่นเฉพาะคำร้องขอรับประโยชน์ทดแทน 3. ลูกจ้างดาวน์โหลดและกรอกข้อมูลในแบบฟอร์ม สปส 2-01/7 บน www.sso.go.th นะคะ 4. นายจ้างไม่ต้องแจ้งลาออกหรือเลิกจ้าง แต่ให้ส่งหนังสือรับรองว่าลูกจ้างไม่ได้ทำงานกี่วัน 5. นายจ้างบันทึกข้อมูลลูกจ้าง ส่งแบบและหนังสือรับรอง ไปยังสำนักงานประกันสังคมเขตพื้นที่ ทางไปรษณีย์ให้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ภายใน 3 วันทำการ 6. แนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของลูกจ้าง และหนังสือรับรองการหยุดงานพร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ ย้ำว่าไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานประกันสังคม ให้ดำเนินการผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ สอบถามได้ที่สายด่วน 1506 กด 1 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ กรณียื่นเอกสารครบแล้วนะคะ แต่เงินไม่เข้านะคะ ให้โทรที่สายด่วน 1506 สอบถามได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอแจ้งข่าวเพียงเท่านี้นะคะ โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ